ธุรกิจเสือนอนกินนะฮะในการติดตั้งสถานีชาร์จนะครับเพื่อขายไฟให้กับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า ปัจจุบันธุรกิจนี้เป็นเสือนอนกินจริงหรือเปล่านะครับในมุมมองของผมนะครับที่เราทำธุรกิจนี้มาแล้วก็มีเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่าธุรกิจเสือนอนกินเกี่ยวกับสถานีชาร์จนะครับปัจจุบันยังไม่ใช่ธุรกิจเสือนอนกินนะครับมันเป็นเพียงเรื่องของการโปรโมทเพื่อที่จะดึงดูดคนเข้าไปตั้งสถานีชาร์จเท่านั้นนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่าเรื่องของการทำสถานีชาร์จนะครับปัจจุบันนะครับมันยังมีเรื่องของการที่จะต้องมีเรื่อง demand charge เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับถ้าเกิดว่าสถานีไหนหรือผู้ประกอบการรายไหนที่มาติดตั้งแล้วไม่สามารถที่จะขอเรื่องของอัตรา low priority ได้รวมไปถึงความชัดเจนในเรื่องของ low priority ในอนาคตจะยังมีต่อหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าผู้ให้บริการในสถานีนั้นจะต้องโดนเรื่องของ demand charge ยิ่งถ้าติดตั้ง ดี ซี Charger นะครับเกิน สี่สิบ กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ยนะครับท่านโดน demand charge แน่ๆ demand charge คืออะไรผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับแต่แน่นอนว่ามันจะเหมือนกับภาคอุตสาหกรรมที่เขาต้องโดนค่าไฟประจำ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 ไปแต่ในภาคอุตสาหกรรมเขา run เครื่องจักรตลอดเวลาแน่นอนอยู่แล้วแต่ในสถานี charger นะครับเราไม่สามารถที่จะระบุ traffic ที่จะเข้ามาใช้งานเราได้แบบต่อเนื่องเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะโดน demand charge ทุกๆเดือนโดยที่ไม่มีผู้มาใช้งานสถานีชาร์จของเราก็ได้เพราะนั้นใครที่อยากจะทำสถานีชาร์จแล้วไปเชื่อว่าเป็นธุรกิจเสือนอนกินโปรดศึกษาให้ดีก่อนถ้าใครไม่แน่ใจนะครับทักเข้ามาถามเราได้นะครับที่ช่องทาง Facebook Fanpage YouTube Channel หรือ TikTok นะครับ Captain DIY นะครับ